สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอังคารที่ 19 มีนาคมพุทธศักราช 2567 นะคะ มีความน่าสนใจของข่าว 3 ข่าวค่ะ สักครู่หนึ่งกลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ จังหวัดลพบุรีค่ะจัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 โดยเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 8:30 น.ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งแข่ง สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการและพนักงานท้องถิ่นเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ คณะรัฐมนตรีมีกำหนด เป็นมติให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอม ซึ่งเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2448 ถือเป็นปฐมบทแห่งการปกครองท้องถิ่นไทย และเป็นรากฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชน และเป็นการถือกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับประเทศไทยนั้นมีจำนวนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบ รวมทั้งสิ้น 7,840 แห่ง ถือเป็นหน่วยงานของการบริการบริหารราชการแผ่นดินที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุด พร้อมแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง นำมาซึ่งความภาคภูมิใจสู่ปวงชนชาวไทย ตราบจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 119 ปี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2553 กำหนดให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอม ขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2448 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชนในท้องถิ่น ดังนั้นเพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี จึงได้กำหนดจัดพิธีวางพานดอกไม้สด ถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและการอ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันท้องถิ่นไทย
ที่ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผู้แทน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ถวายเครื่องราชสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชน ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้ ได้ร่วมกันจัดงานถวายราชสดุดีโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศในเวลานี้ ล้วนสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรัตนโกสินทร์ศก116 ขึ้น อันเป็นต้นแบบของ การดำเนินงานสุขาภิบาล ครั้งเมื่อรัตนโกสินทร์ศก123 พระองค์ได้เสด็จประพาสต้นผ่านมาณตำบลท่าฉลอมครั้งหนึ่งและตำบลมหาชัย อีกครั้งหนึ่ง ทรงเล็งเห็นถึงความพร้อมของตำบลท่าฉลอม ซึ่งถือเป็นชุมชนที่มีความเจริญมากกว่าชุมชนอื่นๆตามที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพกราบบังคมทูลพระกรุณาเสมอ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวของมณฑลทหารบกที่ 13 ค่ะได้จัดโครงการเปิดโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง
ก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ
โดยเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2567 พลตรีนิธิอิงคสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ฐานะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 13 ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2567 ณ ลานอเนกประสงค์ภายในมณฑลทหารบกที่ 13 อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นการร่วมกันระหว่างสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดลพบุรี การประปาส่วนภูมิภาคสาขาลพบุรี ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 3 ลพบุรี และหน่วยทหารในพื้นที่ ซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ 13 ในฐานะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 13 ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารที่ประสบภัยแล้งด้วยการระดมศักยภาพและทรัพยากรของแต่ละหน่วยงานในการแจกจ่ายน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งประกอบด้วยจังหวัดลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดชัยนาท โดยทุกเครือข่ายมีความมุ่งมั่นร่วมกันในโครงการนี้ที่มีประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ในการแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนที่ครอบคลุมพื้นที่ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 13 ซึ่งมีภารกิจการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในทุกสถานการณ์ถือเป็นภารกิจเร่งด่วนสำคัญยิ่งที่จะต้องเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที โดยเฉพาะห่วงที่ มีภัยแล้งซึ่งทราบกันดีว่าในห้วงนี้ภัยแล้งกำลังเกิดขึ้นกับทุกภูมิภาคของประเทศและมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงหลายพื้นที่กระจายออกไป โดยจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในการที่จะเข้าร่วมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงทีทันเวลาพร้อมกันนี้ก็ได้ปล่อยขบวนรถไปลงให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบที่กระจายกันออกไปซึ่งเชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาภาระการช่วยเหลือประชาชนในห้วงภัยแล้งด้วย
ก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งและปล่อย
กล่าวถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของโครงการค่ะ
ในพื้นที่บูรณาการร่วมกันในการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีส่วนราชการในพื้นที่ได้แก่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาขาลพบุรีส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่3ลพบุรี
กันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดลพบุรี ท่านผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2560
ค่ะขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญหน่วย
มณฑลทหารบกที่ 13 ได้กรุณากล่าวเปิดโครงการราช
ลำดับต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของรถทัวร์สนามนะคะของมณฑลทหารบกที่ 13 ค่ะทหารบกที่ 13 นะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของถนนนารายณ์มหาราชค่ะ มณฑลทหารบกที่ 13 นะคะจะรับผิดชอบในภาพรวมของพื้นที่4จังหวัดจังหวัดลพบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองและจังหวัดชัยนาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของกองพลทหารปืนใหญ่ค่ะจะรับผิดชอบในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ศูนย์กองทหารปืนใหญ่ ประจำในส่วนของจังหวัดชัยนาทนะคะ ศูนย์การบินทหารบกค่ะ และปิดท้ายด้วยกรมทหารราบ ที่ 31 รักษาพระองค์นะคะรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดอ่างทองหน่วยทหารนะคะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมครับปิดท้ายกันที่ข่าวของเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองทางทหารศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจับ2ผู้ต้องหาค่ะซึ่งเป็นพี่น้องขนยาบ้าล็อตใหญ่นะคะ10 ล้านเม็ดมูลค่ากว่า300 ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 8:45 น.ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทศิริศักดิ์ตันติวชัยผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด พลตำรวจตรีธรรมนูญชววนิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคหนึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองทางทหารศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้นำกำลังพลติดตามจับกุมแก๊งยาบ้ารายใหญ่ผู้ต้องหา2คนคือนายวสันต์หรือจ้ออายุ 33 ปีชาวจังหวัด ชาวหนองบัวลำพู และนายยศพลหรือเท่อายุ 30 ปีชาวจังหวัดสระบุรี ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน 10 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ในถังแคปซูลรถบรรทุก 22 ล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน 72-1269 สระบุรี หางพ่วงแคปซูลทะเบียน 72-1270 สระบุรี และรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สสีขาวทะเบียนกไก่ยอยักษ์ 7203 สระบุรีอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม. พร้อมบรรจุกระสุนจำนวน 14 นัดและโทรศัพท์มือถืออีกจำนวน 2 เครื่องจับกุมได้บริเวณริมถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีขาเข้าสระบุรีหมู่ที่ 6 ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยการจับกุมครั้งนี้เนื่องจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่งพร้อมหน่วยงานข่าวกรองทางทหารได้มีการบูรณาการซึ่งก่อนหน้านี้ได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวนหลายคดีจนมีการขยายผลการจับกุมจนทราบว่าจะมีการใช้รถบรรทุกไม่ประจำทางยี่ห้อฮีโน่สีขาวใช้หางพ่วงแคปซูลสำหรับบรรจุผงปูนคันดังกล่าวใช้ในการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดพะเยามาส่งมอบลงมอบให้กับกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคกลาง จึงได้นำกำลังออกสะกดรอยตามในเส้นทางที่คาดว่ารถผู้ต้องหาจะใช้วิ่งผ่านเส้นทาง จนกระทั่งตามมาพบขณะที่วิ่งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองลพบุรี จึงเข้าสกัดให้ผู้ขับขี่จอดรถข้างทาง ขณะที่นายยศพลหรือเท่คนขับรถรู้ตัวว่าถูกเจ้าหน้าที่ติดตาม ก็ได้เปิดประตูกระโดดลงจากรถวิ่งหลบหนีลงทุ่งนาแต่ก็ไปไม่รอด ถูกจับกุมตัวเอาไว้ได้ ส่วนนายวสันต์หรือจ้อพี่ชายซึ่งเป็นคนทำหน้าที่ดูต้นทางขับรถเก๋งนำหน้าก็ถูกตำรวจจับกุมได้เช่นกัน จากการสอบสวนผู้ต้องหาเบื้องต้นรับสารภาพว่าได้รับจ้างจากแก๊งยาเสพติดทางภาคเหนือ ให้ขนยาบ้ามาส่งในพื้นที่ภาคกลาง โดยจะได้ค่าจ้างเที่ยวละ 200,000 บาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการขยายผลถึงตัวการใหญ่ต่อไป เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาสองพี่น้องร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าหรือเม็ดแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และกล่าวหานายยศพลหรือจ้ออีกหนึ่งข้อหา มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีต่อไป ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ